หัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ Big O Notation นะครับก็คือสัญลักษณ์ของ Big O นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะ เอาไว้ใช้ในการบอกประสิทธิภาพของการประมาณค่าของอนุกรมเทเลอร์นะครับก็ คือในการประมาณฟังก์ชันตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะมันสามารถประมาณได้หลายแบบด้วยการอาจจะมีเทเลอร์ตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหรืออาจจะเป็นอนุกรมตัวอื่นๆนะครับทีนี้เขาอยากจะรู้ได้ยังไงครับว่าไอ้ค่าประมาณตัวไหนล่ะที่มันให้ค่าประมาณออกมาที่ดีนะครับเขาก็เลยใช้ไอ้เจ้า Big O Notation ตัวตรงนี้นะครับในการบอกว่า อนุกรมตัวไหนมีประสิทธิภาพในการประมาณค่าที่ดีนะครับคำว่าที่ดีก็คือหมายความว่าอาจจะใช้จำนวนพจน์น้อยๆนะครับแต่ความแม่นยำเยอะๆอะไรลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่ง วิธีการดู Big O นะครับการเขียน Big O ตรงนี้เนี่ยก็ เขาจะดูที่ error นั่นเองนะครับก็เพราะฉะนั้น อัลกอริทึมนะครับหรืออนุกรมที่ใช้ในการประมาณค่าที่ดีเนี่ยนะครับ error จะต้องน้อยๆนะฮะเพราะฉะนั้น ผมจะเขียน ไอ้เจ้าฟังก์ชัน f นะครับที่ถูกกระจายด้วย Taylor ในรูปแบบใหม่นะครับก็คือของเดิมเนี่ยนะครับเรามีว่า fx นะครับถ้าเรากระจาย Taylor ที่จุด A นะครับเราก็จะสามารถเขียน fx ตัวนี้ อยู่ในรูปของ summation ของ f n ที่จุด A ส่วนด้วย n fact นะครับคูณอยู่กับ x ลบ a ทั้งหมดยกกำลัง n n เท่ากับศูนย์จนถึง infinity แบบนี้นะครับทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับก็คือให้ x ตัวตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็น x บวก h นะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัว a ตัวตรงนี้นะครับผมก็คือเปลี่ยนเป็นตัว x แทนนะครับผมก็จะสามารถลดรูปออกมาได้อยู่ในรูปฟอร์มแบบนี้นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวเอ่อเอ่อ remainder term นะครับหรือผมในกรณีนี้ผมเรียกว่าเป็น error ละกันเพราะว่าเราพูดถึงใน sense ของการประมาณค่านะครับ errors เนี่ยนะครับก็จะสามารถถูกเขียนให้อยู่ในรูปฟอร์มแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้ครับเเราจะเห็นได้ว่าไอ้เจ้า error ตัวตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมากหรือมันจะน้อยมันจะขึ้นอยู่กับค่า h ตัวตรงนี้นะครับสมมุติว่าเรา fix เอาไว้ครับว่าเราต้องการประมาณค่าโดยที่ให้ n เท่ากับสี่นะครับเพราะฉะนั้นถ้า n เท่ากับสี่เนี่ยนะครับเราอยากรู้ว่าอัลกอริทึมไหนเนี่ยมีประสิทธิภาพดีหรือแย่ต่างกันยังไงนะครับคือไอ้เจ้าพวกนี้มันก็จะถูก fix เอาไว้นะครับแต่ว่า สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะฮะก็คือไอ้เจ้าตัว h ตัวตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น error เนี่ยนะครับมันจะมากหรือว่ามันจะน้อยเนี่ยนะฮะมันก็จะขึ้นอยู่กับค่า h ตัวตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะสามารถหาขอบเขตของไอ้เจ้า error term ตรงนี้นะครับได้ออกมากลายเป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งก็คือมองไอ้เจ้าก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะครับเป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งคูณอยู่กับ h ยกกำลัง n บวกหนึ่งนั่นเองนะครับหรือแทนที่เราจะเขียนเป็นสมการแบบนี้เราไม่เขียนครับเราเขียนเป็น big O ของ h ยกกำลัง n บวกหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ Big O นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ครับว่าเรามีอัลกอริทึมสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่ง บอกว่ามีประสิทธิภาพนะครับ มี error เป็น Big O H กับแบบที่ สอง เป็น Big O H ยกกำลังสอง ถามว่าอัลกอริทึมไหนมีประสิทธิภาพดีกว่ากันนะครับ เวลาที่เราเห็น Big O Big O บ่งบอกถึง error นะครับในกรณีนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น ถามว่าคำว่าประสิทธิภาพที่ดี error ต้องน้อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย h เนี่ยนะครับ เวลาที่เขาประมาณค่าเนี่ย h ควรที่ต้องมีค่าเล็กๆ ถูกไหมฮะ ดังนั้นถ้า h มีค่าเล็กๆ ค่าคงที่ตัวหนึ่งคูณอยู่กับ h เดียว ก็มีขนาดประมาณหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้ผมเขียนโน้ตแบบนี้เป็น c h แบบนี้ ส่วน อีกตัวหนึ่งอีกอัลกอริทึมหนึ่งนะครับ เป็น big O h กำลังสองก็สมมุติว่าเป็นค่าคงที่ตัวเดียวกันละกัน มันคูณอยู่กับ h ยกกำลังสองแบบนี้ ถามว่าปริมาณไหน มากกว่ากันหรืออันไหนน้อยกว่ากันนะครับ อันนี้เป็น h ยกกำลังหนึ่งอันนี้เป็น h ยกกำลังสองซึ่ง ตอนนี้ h ของเราเราสนใจที่ h มันเล็กๆนะครับ ดังนั้นถามว่าปริมาณไหนมีค่ามากกว่ากันก็คือเป็นปริมาณตัวนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้น ถามว่าอัลกอริทึมไหน มีประสิทธิภาพดีกว่ากัน ก็ต้องตอบว่าเป็นอัลกอริทึมตัวนี้นะครับ เพราะว่า อัลกอริทึมตัวนี้ มี error น้อยกว่าอีกอัลกอริทึมหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ Big O นะครับที่ใช้ในการสื่อความหมายถึงประสิทธิภาพของการประมาณค่าหรือของอัลกอริทึมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น อนุกรมที่สำคัญนะครับที่สามารถจำเอาไปใช้ได้นะครับ ก็อนุกรมตัวนี้นะครับถูกใช้บ่อยมากนะครับ ก็เป็น หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ x นะครับ ก็สามารถ ถูกเขียนออกมาให้อยู่ในรูปของ อนุกรมอนันต์ได้นะครับ แต่ว่ารัศมีของการลู่เข้าเนี่ยนะครับจะเท่ากับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ว่าลู่เข้าทุกๆค่า x นะครับ แล้วก็จะมี e กำลัง x sin x cos x arctan x แล้วก็หนึ่งบวก x ยกกำลัง k นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทิ้งเอาไว้ให้คิดนิดนึงนะครับ ก็คือว่าจริงๆแล้วเราสามารถใช้เจ้าอนุกรมเทเลอร์เนี่ยนะครับ เพื่อทำการพิสูจน์คุณสมบัติที่สำคัญอันนึงได้ครับ ก็คือเป็น e กำลัง xi เท่ากับ cos x บวก i sin x ได้นะครับ โดยที่ i ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็น square root ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คุณสมบัติอันนี้สามารถใช้เทเลอร์ในการพิสูจน์ได้นะครับ